วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บทบาทของสหรัฐอเมริกา และองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ หรือนาโตในสถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เส้นบางๆ ระหว่างการให้ความช่วยเหลือ และการยั่วยุที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงยิ่งขึ้น ข้อมูลชี้ให้เห็นว่า สหรัฐและนาโตให้ความช่วยเหลือด้านการเงิน อาวุธยุทโธปกรณ์ และการฝึกอบรมแก่กองทัพยูเครนอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันตนเองของยูเครน จากภัยคุกคามภายนอก อย่างไรก็ตาม การให้ความช่วยเหลือดังกล่าว ถูกมองจากรัสเซียว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของตนเอง และเป็นปัจจัยหนึ่งที่นำไปสู่การบุกรุกยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดมีรายงานว่า สหรัฐเตรียมส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศ Patriot Patriot ไปยังยูเครน ซึ่งเป็นระบบที่สามารถยิงสกัดขีปนาวุธและเครื่องบินรบได้ ทำให้เกิดคำถามตามมาว่า การกระทำนี้จะยิ่งเป็นการยกระดับความขัดแย้งหรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหลายท่าน มองว่าการให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครน เป็นสิ่งที่จำเป็น เพื่อให้ยูเครนสามารถปกป้องอธิปไตยของตนเองได้ อย่างไรก็ตาม ก็มีความกังวลว่าการส่งอาวุธที่มีศักยภาพสูง เช่นระบบ Patriot อาจถูกมองว่าเป็นการแทรกแซงโดยตรง และอาจนำไปสู่การตอบโต้จากรัสเซีย การตัดสินใจของนาโต้ในการให้ความช่วยเหลือยูเครนมีความซับซ้อนอย่างมาก พวกเขาต้องรักษาสมดุลระหว่างการสนับสนุนยูเครน ความเสี่ยงที่จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง ศาสตราจารย์ด้านความมั่นคงระหว่างประเทศท่านหนึ่งกล่าว จากคำแถลงของเลขาธิการนาโต้ย้ำว่านาโต้จะไม่ส่งทหารเข้าไปในยูเครนโดยตรง แต่จะยังคงให้การสนับสนุนยูเครนไปด้านอื่น ๆ ต่อไป อย่างไรก็ตาม รัสเซียได้เตือนว่าการให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนอย่างต่อเนื่อง เป็นข้ามเส้นแดง และอาจนำไปสู่ผลกระทบที่ร้ายแรง การวิเคราะห์สถานการณ์ แสดงให้เห็นว่าสหรัฐและนาโต้กำลังเดินอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างการให้ความช่วยเหลือยูเครน และการยั่วยุรัสเซีย การตัดสินใจในอนาคตต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อเสถียรภาพของภูมิภาคและโลก สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตามอย่างใกล้